นายจวงเป็นเศรษฐีคนหนึ่งที่มีที่ดินให้เช่ามากมายหลายผืน ลำพังแค่เก็บค่าเช่าที่ เขาก็มีกินอย่างสุขสบายไปตลอดชีวิต ใครๆจึงพากันเรียกเขาว่าเศรษฐีจวง นอกจากมีเงินทองร่ำรวยแล้ว นายจวงยังหน้าใหญ่ เวลาทำบุญก็มักจะทำบุญครั้งละมากๆ เพราะชอบที่คนพากันสรรเสริญชื่นชม ฝ่ายแม่นิ่มภรรยาของนายจวงก็ไม่เคยออกปากทักท้วงสามี เพราะเงินทองและทรัพย์สมบัติทั้งหมด เป็นของทางฝ่ายตระกูลนายจวงทั้งนั้น แม้ครอบครัวของเธอจะไม่ได้ยากจนข้นแค้นอะไร แต่ก็ยังถือว่ามีน้อยกว่าตระกูลของสามีค่อนข้างมาก ดังนั้น หากเขาจะทำบุญให้วัด หรือบริจาคให้คนยากไร้ครั้งละมากๆ เธอจึงไม่เคยปริปากบ่น แต่จะคอยอนุโมทนาบุญกับเขาทุกครั้งไป ทั้งสองสามีภรรยา มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจสองคน ซึ่งเป็นหญิงสาวด้วยกันทั้งคู่ คนโตชื่อดวงจันทร์ คนเล็กชื่อสมใจ ทั้งสองเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยน่ารัก กิริยามารยาทดีทั้งคู่ แต่ดวงจันทร์จะเป็นคนติดวางตัวหยิ่งนิดหน่อย ไม่ค่อยคบหากับใครง่ายๆ เพราะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวของเศรษฐีใหญ่นั่นเอง ชื่อเสียงความงดงามของลูกสาวทั้งสองคนของนายจวงนั้นเลื่องลือไปไกล นอกจากนี้ยังรวมถึงความมั่งคั่งของนายจวงด้วย ผู้คนต่างพากันอยากรู้ว่าชายหนุ่มคนไหนจะกลายมาเป็นลูกเขยของนายจวง เพราะหากได้แต่งงานกับลูกสาวของนายจวง ก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นหนูตกถังข้าวสาร แหม คนที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐีใหญ่อย่างนายจวงได้ ก็ต้องเป็นคนมีอันจะกินเหรอวะ หนุ่มยากจนคนไหนจะกล้ามาจีบลูกสาวของนายจวง หรือถ้ามีไอ้หนุ่มคนไหนกล้ามาจีบ ก็คงจะโดนตะเพิดลงจากเรือนแทบไม่ทัน ชาวบ้านนั่งจับกลุ่มพูดถึงบ้านของนายจวง เออ นั่นสิ เรื่องจะเป็นหนูตกถังข้าวสารเห็นจะไม่มีทาง นายจวงคงจะคัดแต่ไอ้หนุ่มลูกหลานคนรวยๆให้มาแต่งงานกับลูกสาวของแกอย่างแน่นอน ใครอีกคนในวงสนทนาเอ่ยขึ้น นั่นเลยกลายเป็นที่จับตามองของคนในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงกัน ว่าเมื่อไหร่สองสีพี่น้องดวงจันทร์กับสมใจจะได้แต่งงาน และตกล่องปล่องชิ้นกับชายหนุ่มผู้โชคดี ไม่นานนัก ก็มีชายหนุ่มมาชอบพอติดพันกับสองสาว ชายหนุ่มคนแรกชื่อว่านายทรัพย์ เป็นลูกของผู้ใหญ่บ้าน และได้สอบเข้ารับราชการ จึงทำให้เวลาที่เขาไปมาหาสู่ดวงจันทร์ ก็มักจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนายจวง เพราะนายจวงถือคติ ว่าสิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพระยาเลี้ยง ดังนั้น หากลูกสาวของตนจะได้แต่งงานครองเรือนกับคนที่รับราชการ ย่อมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนทั้งหลาย ส่วนชายหนุ่มอีกคน แม่นิ่มภรรยาของนายจวงจะชื่นชมเขามาก ชายหนุ่มคนนี้ชื่อว่าชัย เขาเป็นลูกของพ่อค้าร้านของชำในตลาด แม่นิ่มเห็นว่าชัยเป็นคนขยันขันแข็งเอาการเอางานไม่ขี้เกียจหรือหยิบโยง เมื่อชัยมาจีบสมใจลูกสาวคนเล็ก แม่นิ่มจึงไม่ได้กีดกันหรือขัดขวาง ตรงข้ามกับนายจวงที่แสดงท่าทีชิงชังรังเกียจอย่างออกนอกหน้า ไม่นานนัก ทั้งสองหนุ่มก็ให้ผู้ใหญ่บ้านมาทาบทามสู่ขอดวงจันทร์และสมใจ ซึ่งกับนายทรัพย์นั้น นายจวงเรียกสินสอดแค่พอเป็นพิธีเท่านั้น โดยบอกกับทางญาติฝ่ายเจ้าบ่าว ว่าเขาไม่ได้คิดขายลูกกิน ลำพังทรัพย์สมบัติที่จะยกให้ลูกสาวก็มากพออยู่แล้ว อยากให้นายทรัพย์นำเงินที่ตั้งใจจะนำมาเป็นสินสอดในทีแรก เอาไปเป็นทุนรอนในการสร้างครอบครัวจะดีกว่า เป็นอันว่าสองฝ่ายต่างเห็นดีเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้ แต่ถึงอย่างนั้น งานแต่งของดวงจันทร์และนายทรัพย์ ก็ใหญ่โตโอฬาร สมกับเป็นงานแต่งของลูกสาวและลูกชายของเศรษฐีจวงกับผู้ใหญ่สน งานแต่งของดวงจันทร์ผ่านไปไม่เท่าไหร่ ก็มาถึงงานของสมใจบ้าง แต่งานนี้ นายจวงเรียกสินสอดเป็นจำนวนมาก โดยกล่าวอ้างกับฝ่ายของนายชัย ว่าจะได้เป็นเครื่องยืนยัน ว่านายชัยสามารถเลี้ยงดูลูกสาวของเขาได้เป็นอย่างดีไม่ให้ตกระกำลำบาก เพราะนายชัยไม่ได้รับราชการเป็นเพียงแค่พ่อค้าในตลาด การเรียกสินสอดแพงๆนี้ จึงเป็นเครื่องประกันอย่างหนึ่งสำหรับลูกสาวของเขานั่นเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝ่ายนายชัยก็ไม่มีใครขัดแย้ง จึงได้จัดเตรียมขันหมากมาอย่างสมหน้าสมตาของสมใจ ลูกสาวคนเล็กของเศรษฐีจวง หลังแต่งงานแล้ว นายชัยก็มุ่งมั่นทำมาค้าขายอย่างขยันขันแข็ง จนแม่นิ่มที่เป็นแม่ยายเอ่ยปากชมไม่หยุด ทั้งยังเล่าให้นายจวงสามีของนางฟังอีกด้วย ว่าสมใจนั้นโชคดีที่ได้แต่งงานกับนายชัย เพราะนายชัยเป็นคนขยันมาก แต่นายจวงก็ยังแย้งว่าจะสบายได้อย่างไร ในเมื่อต้องไปช่วยนายชัยขายของในตลาดทุกวัน และการขายของชำนั้น จะทำเงินได้มากน้อยเท่าไหร่กันเชียว สู้แม่ดวงจันทร์ลูกสาวคนโตของข้าไม่ได้ดอก วันๆก็อยู่แต่บ้าน เป็นคุณนายหน้าขาว ให้สามีรับราชการคอยเลี้ยงดู ไปไหนมาไหนใครๆก็เรียกกันแต่คุณนายดวงจันทร์ ในจวงคุยโวข่มเมีย แหม พี่ก็พูดราวกับว่าสมใจมันไม่ใช่ลูกสาวของพี่อย่างนั้นแหละ แม่นิ่มเอ่ยต่อว่าสามี ก็ลูกสาวเหมือนกัน แต่มันไม่รักดี ดันไปรักไปชอบไอ้พ่อค้าในตลาดแบบนั้น ถ้ามันจะลำบากก็สมควรแล้ว นายจวงยังไม่วายดูถูกว่าลูกสาวเลือกคู่ชีวิตผิด แม่นิ่มจึงได้แต่ส่ายหน้าระอาใจกับความคิดของสามี ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ยังเชื่อมั่นเสมอ ว่าพ่อค้านั้นสู้พวกรับราชการไม่ได้ ต่อมา นายชัยกับสมใจก็คิดจะเปิดโรงสี รับสีข้าวและเปิดร้านขายข้าวสารด้วย เพราะสมใจคิดว่าคนเช่าที่นาของพ่อเธอนั้น มีจำนวนมากอยู่แล้ว การที่จะไปติดต่อรับซื้อข้าวเปลือกจากพวกนั้นมาสี ย่อมเป็นเรื่องที่สะดวกง่ายดาย ในทีแรกที่แม่นิ่มมาเล่าเรื่องนี้ให้นายจวงฟัง นายจวงก็ยังไม่เชื่อ เพราะไม่คิดว่าลูกเขยกับลูกสาวจะมีทุนรอนมากถึงขนาดเปิดโรงสีข้าว แต่แม่นิ่มก็บอกว่าทั้งสองจะเริ่มต้นจากโรงสีขนาดเล็กๆก่อน จะได้ไม่ต้องมาหยิบยืมพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นที่เดือดร้อน พอนายจวงได้ฟังแล้วก็นิ่งไปนิดหน่อย เพราะคำว่ายืมพ่อแม่นั้นสะกิดใจเขาอย่างจัง เนื่องจากลูกเขยคนโปรดของเขา เพิ่งจะพาลูกสาวของเขา เข้ามาเอ่ยปากขอที่ดินหนึ่งแปลง เพื่อนำไปขาย แล้วนำเงินไปให้กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นใบเบิกทางให้ตำแหน่งของเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้น ยังไม่นับการยืมเงินเล็กๆน้อยๆหลายครั้งจากดวงจันทร์ ที่อ้างเหตุผลว่าต้องใช้เงินเพื่อเข้าสังคม และทำให้ผู้คนยอมรับเธอกับสามีมากขึ้น ยิ่งรู้จักคนเยอะ ก็ต้องไปออกงานสังคมมาก และแต่ละครั้งที่ออกงาน ก็ต้องใส่ซองช่วยเจ้าภาพในแต่ละงานเป็นจำนวนไม่น้อย ลำพังเงินเดือนค่าราชการของนายทรัพย์นั้น ไม่มีทางพออย่างแน่นอน นายจวงจึงต้องให้เงินลูกสาวคนโตอยู่บ่อยครั้ง ตรงข้ามกับสมใจอย่างสิ้นเชิง เพราะตั้งแต่แต่งงานออกเรือนไปแล้ว สมใจไม่เคยมาขอยืมเงินพ่อแม่เลย หญิงสาวมาเยี่ยมเยือนพ่อแม่แต่ละครั้ง ก็มีแต่ของขวัญของฝากมาให้ตลอด ส่วนดวงจันทร์นั้นยังเหมือนลูกไม่รู้จักโต ขนาดยังอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับพ่อแม่ ก็ยังต้องขอหยิบยืมเงินไปใช้อยู่ตลอด นายจวงไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่นิ่มผู้เป็นภรรยาได้ฟัง เพราะกลัวว่าจะโดนภรรยาเยาะเย้ย เรื่องที่ลูกสาวกับลูกเขยคนโปรดยังทำตัวเหมือนเด็ก แบมือขอเงินจากพ่ออยู่ตลอด ไม่นานนัก กิจการโรงสีของนายชัยและสมใจ ก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น จนทั้งสองมีเงินสร้างโรงสีขนาดใหญ่มากกว่าเดิม ร้านค้าข้าวก็ทำกำไรให้มากมาย เรียกว่าทั้งสองทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ในขณะที่ฝ่ายของนายทรัพย์และดวงจันทร์นั้น ได้ขายที่ดินเป็นแปลงที่สองแล้ว เพื่อนำเงินไปซื้อที่ดินและปลูกบ้านอยู่ในเมือง โดยอ้างว่าสะดวกต่อการทำงานของนายทรัพย์ และสะดวกต่อการที่พวกพ้องในวงราชการจะไปมาหาสู่ นอกจากนี้ ดวงจันทร์ก็ยังขอเงินจากพ่อทุกเดือน ยิ่งทั้งสองมีลูกด้วยกัน รายจ่ายของดวงจันทร์ก็เพิ่มมากขึ้น การขอเงินจากนายจวงผู้เป็นพ่อจึงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว พ่อว่ามันชักจะไม่ค่อยดีแล้วนะ ผัวเองทำงานราชการประสาอะไร ทำไมถึงได้มีเงินไม่พอมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นายจวงเอ่ยท้วงติงลูกสาว เมื่อลูกสาวพาหลานมาเยี่ยม และขอเงินไปไว้ใช้จ่ายเหมือนเคย แหม พ่อก็รู้ว่าเงินเดือนพี่ทรัพย์นิดเดียวแต่รายจ่ายเยอะมาก เวลาไปงานที่ชาวบ้านเขาเชิญมาเราก็ต้องใส่ซองให้เขา ใส่น้อยก็ไม่ได้ อายขายขี้หน้าว่าไม่สมตำแหน่ง ไหนจะงานรับรองเพื่อนพ้องในวงราชการของเขาอีก ไหนจะเงินซื้อของขวัญไปให้เจ้านายในโอกาสสำคัญสำคัญ ฉันเองก็ไม่ได้อยากรบกวนพ่อหรอกนะ แต่ฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่อ ถ้าพ่อไม่ช่วยแล้วฉันจะแบกหน้าไปหาใครให้มาช่วยได้เล่า แล้วลูกไม่คิดจะทำมาค้าขายหารายได้เพิ่มเลยเหรอลูก นายจวงเริ่มมองอาชีพค้าขายในแง่ดีขึ้นบ้างแล้ว หลังจากที่เห็นว่านายชัยกับสมใจนั้นได้ดิบได้ดีพอเริ่มต้นจากการเป็นพ่อค้าแม่ขาย ไม่เอาหรอกพ่อ ขืนทำแบบนั้น คนเขาจะได้เอาฉันกับพี่ทรัพย์ไปนินทาทั่วทุ่งนะสิ ว่าผัวทำงานมีหน้ามีตาแต่ต้องให้เมียไปแบกหน้าเป็นแม่ค้านั่งตลาด อีกอย่าง พ่อไม่อายเขาหรือไง ที่จะให้ลูกสาวไปนั่งหน้ามันขายของในตลาดแบบนั้น ดวงจันทร์รีบปฏิเสธทันทีเพราะเธอจะไม่ยอมไปเหน็ดเหนื่อยขายของในตลาดอย่างเด็ดขาด ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนเลย น้องสาวเองก็ขายของในตลาด จนขยับขยายเป็นเจ้าของโรงสีแล้ว ไม่ใช่นายจวงแต่เป็นแม่นิ่มที่เป็นคนเอ่ยคำพูดนี้ออกมา ดวงจันทร์ไม่กล้าเถียงแม่ได้แต่นั่งหน้างองำอยู่ตรงนั้น จนนายจวงผู้เป็นพ่อต้องเดินไปหยิบเงินจากในห้องมาให้ ตามที่ลูกสาวคนโปรดร้องขอ จากนั้นหญิงสาวก็รีบพาหลานลงจากเรือนไปทันที ทิ้งให้พ่อกับแม่นั่งมองหน้ากันอยู่ตรงนั้น มันจะไปรอดไหมนั่นถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ แม่นิ่มเอ่ยกับสามีที่ตอนนี้ไม่กล้าเถียงนางสักคำ เพราะฟังกับหูและรู้กับตาตัวเองมาแล้ว ว่าลูกเขยรับราชการของเขา ทำท่าจะเลี้ยงดูครอบครัวไม่ไหวเสียแล้ว เมื่อเห็นว่าลูกสาวคนโตทำท่าจะไปไม่รอด เพราะเงินเดือนของสามีช่างน้อยนิด แต่รายจ่ายกลับมีมากมาย สุดท้าย ความเป็นพ่อที่รักลูกของนายจวง ก็ทำให้เขาต้องยอมขายที่แปลงใหญ่ แล้วเอาเงินมาลงทุนทำเรือนแถวไม้ในทำเลใกล้ตลาดเพื่อให้คนมาเช่า จากนั้นก็ให้ดวงจันทร์เก็บค่าเช่าเอาไว้กินใช้รายเดือน เมื่อนั้น ลูกสาวถึงได้เพลาการมาขอเงินจากเขาไปได้ ทำไปทำมา เฉพาะครอบครัวของลูกสาวคนโต กับลูกเขยรับราชการของนายจวง ก็ทำให้เขาต้องขายที่ดินไปถึง สามสี่ แปลง สุดท้ายนายจวงก็มานั่งปลงตก ปรับทุกข์กับแม่นิ่มผู้เป็นภรรยา สงสัยไอ้ที่เขาว่า สิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพระยาเลี้ยง จะไม่จริงเสียแล้วล่ะแม่นิ่ม เฮ้อ นายจวงถอนหายใจออกมา ถ้าลูกเขยพี่ตำแหน่งใหญ่โตเทียบเท่ากับพระยาแบบสมัยก่อน ก็คงจะพอเลี้ยงอยู่กระมัง แต่นี่ตำแหน่งไม่ได้ใหญ่โตแต่ใช้เงินเป็นเบี้ย มันก็ต้องมาลำบากพ่อแม่อย่างเรายังไงล่ะ แม่นิ่มเอ่ยกับสามี ฉันคงต้องเปลี่ยนความคิดเสียใหม่แล้วแม่นิ่มเอ้ย หลงไปดูถูกลูกเขยพ่อค้าอย่างเจ้าชัยมันมานาน ดูสิ มันกลับมีแต่เจริญรุ่งเรือง ลูกเมียกินอยู่กันอย่างสบาย ไม่เคยต้องมาเดือดร้อนพ่อแม่ นายจวงเอ่ยออกมาด้วยความรู้สึกผิด คิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายไปหรอกพี่ ต่อไป เวลาสมใจมันพาลูกพาสามีมาเยี่ยม ก็พูดจาดีๆกับลูกสาวลูกเขยบ้าง ความคิดความเชื่อสมัยเก่าๆน่ะ บางทีมันก็ล้าสมัยไปแล้ว จะดูคนก็ดูที่การกระทำของเขาเถอะพี่ อย่าไปดูที่หัวโขนที่ยศหรือตำแหน่งอะไรเลย พี่เองก็เห็นแล้ว ว่าการดูที่ตำแหน่งและหน้าตาในสังคมมันบอกอะไรไม่ได้ แม่นิ่มเอ่ยแนะนำสามี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ นางไม่ค่อยจะขัดแย้งหรือคัดค้านเรื่องความคิดกับสามีเลยสักครั้ง ปล่อยให้เขาได้เห็นเอง ว่าบางทีเรื่องที่เขาเชื่อนั้น ก็อาจจะผิดพลาดได้เช่นกัน เหมือนอย่างที่สามีเชื่อมั่นในคำพูด ที่ว่าสิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพระยาเลี้ยงมาเนิ่นนาน จนกระทั่งได้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันไม่จริงเสมอไป